ถาดวางชั้นสองแบบนี้นะครับ ชั้นสองแบบนี้ผมทำยังไงนะครับ เนี่ยครับ เป็นเหล็กมาแบบนี้จะได้ชั้นสองมาแบบนี้แล้วทุกคนฮะ แค่นี้ร้านเราก็จะเท่แล้วฮะทุกคนฮะมาดูนะครับ ถาดวางชั้นสองแบบนี้นะครับ ชั้นสองแบบนี้ผมทำยังไงนะครับ เนี่ยครับ เป็นเหล็กมาแบบนี้ทุกคนฮะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการทำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ว่าชั้นสองเนี่ย ผมทำยังไงนะครับทุกคนเนาะผมจะเอาสูงกว่าชั้นแรกมากี่เซนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับ อ่าก่อนอื่นไอ้เหล็กตัวเนี้ยเป็นเหล็กประมาณหนึ่งหนึ่งนิ้วอ่ะสยันเล็กเนี่ย หนึ่งนิ้วนะครับ เป็นเหล็กธรรมดาทุกคนนะแต่ซื้อแค่ซื้อไอ้สกอตเทปสีขาวๆนี่มาพันเฉยๆนะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้นะทุกคนนะผมแค่ซื้อสกอตเทปสีขาวๆเนี่ยทุกคนมาดูนี่ตรงนี้ครับ นี่เข้ามาตรงนี้นี่นี่ครับเป็นเหล็กธรรมดานะทุกคนนะเป็นเหล็กธรรมดานะครับ ความสูงผมก็จะเอาสูงจากถาดนะครับ ข้างบนมาทุกคนฮะนะครับ นี่ ประมาณห้าเซนก็ได้เนาะทุกคนเนาะพยายามเอาสูงกว่าถาดชั้นล่างของเราเนี่ยนะพี่ๆน้องนะ เอาสูงมาห้าเซนสิบเซนแล้วแต่เรานะครับ ไอ้ตัวนี้แล้วแต่เราอ่ามาดู แล้วความกว้างความยาวของมันเท่าไหร่ก็เอาเท่าขนาดถาดของเรานะครับ นี่ความกว้างสมมติความกว้างขนาดถาดของเราสี่สิบ เราก็มาวัดเลยฮะนะครับ วัดเนี่ยง่ายๆ ทุกคนฮะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้สำหรับของผม ผมใช้ถาด ความยาวทั้งหมดสามสิบสี่เซนนะครับสามสิบสี่เซนหัวท้ายเลยนะครับเนี่ยครับสามสิบสี่เซนนะ เอาไปเป็นแบบอย่างนะครับ ขาหลังอ๋อเซนจักอ๋อความยาว ความยาวของผมจะอยู่ที่เมตรร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะชั้นสองนะทุกคนนะนะครับ ความสูง ความสูงของขา ขาแรก สิบสามเซนนะครับ ขาหน้ามันนะทุกคนนะมันจะเป็นมันมันจะเฉียงเนาะมันจะเฉียงลงแบบนี้นะครับ ขาสองนะครับ ขาแรกสิบห้า ขาสองสิบแปดนะทุกคนนะขาสองสิบแปดนะครับสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดไม่ใช่สิบแปดเนาะทุกคนเนาะ ขาแรกสิบห้าคือขาหลังเนี่ยมันจะสูงกว่าขาหน้าเนี่ยประมาณสองสามเซนได้นะทุกคนเนาะเอาให้มันสูงกว่าขาหน้าสองสามเซนนี่เพื่อให้ได้เห็นภาพ นี่ทุกคนฮะเนี่ยเห็นไหมนี่มันจะออกมาเฉียงแบบนี้นะครับ เวลาเราวางถาดนะ ข้างหน้าเนี่ยมันจะเฉียงแบบนี้นะครับ ทุกคนฮะเวลาเราวางถาดมาดูวิธีการวางถาดนะครับ นี่เอาไปเป็นแบบอย่างนะครับ นี่ นะครับ การวางถาดแล้วก็เนี่ยมันจะออกมารูปแบบเฉียงแบบนี้ นะครับ ตรงนี้ทั้งนั้นทุกท่านต้องไปทำเองนะครับ เอามาลอกเลียนแบบผม เอาแบบผมเป๊ะไม่ได้ เราไปวัดถาดเราเอาเนาะเอาถาดเราเป็นที่ตั้งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ชั้นสองขึ้นมาเองนะครับ นี่ เราจะได้ชั้นสองขึ้นมาแล้วทุกคนฮะมันจะเฉียงสวยมากนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่เราก็วางตะแกรงไปนะครับ เราก็วางตะแกรงไปนี่ แค่นี้เราก็จะได้ ชั้นสองมาแบบสวยๆทุกคนฮะเห็นไหมครับนี่เห็นไหมป้าต้าไปอยู่ตรงนู้นหน่อยถ่ายเออเนี่ยมันจะได้แบบนี้เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นสองชั้นแล้วมันตะแกรงไปแบบนี้นะครับเฉียงไปแบบนี้เนาะชั้นบนเนี่ยเราก็เอาวางปลาหมึกเป็นพวกปลาหมึกไข่เป็นไข่ที่ตัวร้อยตัวแปดสิบไม้ห้าสิบต่างๆก็แล้วแต่ท่านเนาะทุกคนเนาะ ข้างล่างเราก็ใช้ขายไม้สิบบาททั่วไปเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับเห็นไหมครับชั้นสองก็ทำให้ง่ายทุกคนครับเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กหนาหนึ่งนิ้วนะเอามาเชื่อมเอานะไปจ้างเขาเชื่อมเอาเนาะทุกคนเนาะไปจ้างเขาเชื่อมเอานะครับเนี่ยมันก็จะได้ชั้นสองมาแบบนี้แล้วทุกคนฮะ แค่นี้ร้านเราก็จะเท่แล้วฮะทุกคนฮะเนาะนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากตกแต่งร้านแบบผมนะทุกคนเนาะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ต้องวัดจากความกว้างความสูงของถาดท่านเองเนาะทุกคนเนาะวัดความสูงความกว้างเองนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยครับ แค่นี้เองเนาะทุกคนเนาะหน้าต่ำหลังสูงแค่นั้นเองครับเนี่ยครับเชื่อมเป็นสี่เหลี่ยมลายยาวแค่นั้นเองนะครับแค่นี้เราก็จะได้เนี่ยขาตั้งสองชั้นข้างหลังแล้วนะครับทุกคนนะ ถ้าอยากให้ง่ายไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กแบบนี้นะใช้ตะกร้าก็ได้ทุกคนเนาะตะกร้าหนุนให้มันสูงกว่าชั้นบนแค่นั้นเองนะครับให้สูงให้มันสูงกว่าชั้นบนให้มันเป็นสองชั้นให้ได้แค่นั้นเองไปพลิกแพลงเอาเนาะสำหรับท่านไหนที่อยากเห็นก็เรียบร้อยนะครับไอ้ที่สีขาวๆนี่ไม่ใช่สีไม่ใช่อะไรนะเขาเรียกอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับนะครับแต่ข้างในนี่มันเป็นเหล็กแน่นอนนะครับ สนิมจะกินแล้วเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับนี่ชั้นสองก็ทำง่ายๆทุกคนเนาะเนี่ยครับเรียบร้อยนะครับนี่ให้มันเฉียงหน่อยนะทุกคนเนาะลูกค้าจะได้เห็นนะครับให้มันเฉียงลงไปหาลูกค้านะครับ นี่ ทำทำให้มันเฉียงไปหาลูกค้าเราก็จะได้ปลาหมึกสองชั้นนะครับที่ดูดีนะครับ แล้วร้านเราจะสวยด้วยเนาะทุกคนเนาะนี่ครับนี่ ทำแบบนี้นะครับนี่ จากอาชีพนี้ผมขายมาสิบเอ็ดปีแล้วนะครับทุกคนฮะนี่ครับ เอาไปทำตามได้ทุกอย่างถ่ายทอดฟรีไว้ในช่อง YouTube นะครับนี่เรียบร้อยนะครับชั้นสองนะครับแค่นี้นะครับทุกคนฮะนะครับ ทุกท่านก็จะได้ของสองชั้นแบบนี้สวยๆไว้เลี้ยงขายปลาหมึกเนาะทุกคนเนาะนะครับเอามาพลิกแพลงทำกันเราเองเนาะทุกคนเนาะโดยรวมขาตั้งโต๊ะชั้นสองของปลาหมึกก็จะเป็นประมาณนี้เอาไปพลิกแพลงเอาไปทำกันเองมันไม่ยากนะครับอยากให้ง่ายๆก็ซื้อตะแกรงวางให้มันสูงกว่าชั้นแรกแค่นั้นแล้วเอาถาดวางบนจบเนาะทุกคนเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ